สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องราวของหลวงพ่อน้ำเคือง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดงตะขบจังหวัดพิจิตรนะคะ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายทางเลย ทั้งบันทึกเก่าๆ คำบอกเล่าต่อๆกันมา แล้วก็เอ่อประสบการณ์ตรงจากคนที่นั่นเลยค่ะ จุดประสงค์หลักๆของเราวันนี้คืออยากทำความเข้าใจประวัติ ความสำคัญแล้วก็เรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับหลวงพ่อน้ำเคือง ซึ่งท่านเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านมานานมากๆ หลายร้อยปีเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ตั้งแต่การค้นพบท่านในวัดร้างนู่นเลย สมัยสุโขทัยตอนต้นเอ่อจนมาถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามมา มันไม่ใช่แค่เรื่องของวัตถุโบราณ แต่เป็นเรื่องจิตใจของชุมชนด้วยครับ
งั้นเราเริ่มที่การค้นพบเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าประมาณปีพศสองสองเก้าเก้า มีคนไปเจอพระพุทธรูปองค์เนี้ยเป็นปางห้ามสมุทรสมัยสุโขทัยตอนต้น ในวัดร้างที่บ้านน้ำเคือง คือปัจจุบันเป็นตำบลไทยทุ่งอำเภอทับคล้อค่ะ
ครับผม
มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่าตอนนั้นคนจากที่อื่นพยายามจะอัญเชิญท่านไปแต่ไม่สำเร็จ แบบว่าเกวียนหักบ้าง วัวควายลากไม่ไหวบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือมีความพยายามจากที่อื่น แต่ก็มีอุปสรรคตลอด จนกระทั่งชาวบ้านดงตะขบนำโดยคุณตาทวดคอนปานอ่องนะครับ ท่านก็พาชาวบ้านเดินทางไป แล้วก็ทำพิธีอัญเชิญท่านขึ้นแป้งจี่
แป้งจี่
ครับ เป็นเหมือนล้อเลื่อนไม้สองล้อแบบโบราณนะครับ แล้วก็อัญเชิญมาประดิษฐานที่อุโบสถหลังเก่าของวัดดงตะขบได้สำเร็จ ก็น่าสนใจนะครับที่ชาวดงตะขบทำได้สำเร็จ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อน้ำเคือง ตามชื่อวัดเดิมที่พบท่าน
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอมาอยู่วัดดงตะขบท่านก็มีชื่อเสียงด้านความศักดิ์สิทธิ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนนิยมมาบนบานศาลกล่าว ขอพรเรื่องต่างๆ พอสมหวังเขาก็จะแก้บนด้วยลิเกกันเป็นส่วนใหญ่ ทำให้วัดนี้คึกคักตลอดเลยครับ
แสดงว่าผูกพันกับวิถีชีวิตผู้คนมากเลยนะคะ
มากครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์สำคัญที่สะเทือนใจชาวบ้านมากๆเกิดขึ้น
เหตุการณ์อะไรเหรอคะ
คุณเนน
เหตุการณ์นี้สร้างความโศกเศร้า ความโกรธแค้นให้กับชาวบ้าน แล้วก็คนที่ศรัทธามากๆเลยครับ มันกระทบจิตใจอย่างรุนแรง
น่าตกใจมากค่ะ แล้วตามเจอไหมคะ
ตามเจอครับ มีการติดตามหากันจนไปพบคนร้ายพร้อมกับเศียรหลวงพ่อที่สถานีรถไฟตะพานหิน
เรียน โชคดีจังเลยนะคะที่ได้คืน
ครับ จากนั้นก็อัญเชิญเศียรกลับมาที่วัด ทำพิธีต่อเศียรแล้วก็จัดงานสมโภชใหญ่เลย เก้า วัน เก้า คืน
โห เก้าวันเก้าคืนเลย
ครับ เป็นการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ แล้วก็อัญเชิญท่านไปประดิษฐานที่กุฏิเจ้าอาวาสก่อนเพื่อความปลอดภัย ในตอนนั้นนะครับ
เข้าใจได้เลยค่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้น
ครับ แล้วต่อมาปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้มีการสร้างมณฑปขึ้นมาใหม่
มณฑปนี่คืออาคารที่สร้างไว้ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สร้างมณฑปขึ้นเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อน้ำเคืองอย่างถาวร สมเกียรติ ซึ่งก็น่าจะเป็นที่ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ที่วัดน้ำเคืองเองก็มีองค์จำลองให้คนไปสักการะได้เหมือนกันครับ ได้รับความเคารพไม่แพ้กัน
นอกจากเรื่องประวัติความเป็นมาแล้ว เรื่องปาฏิหาริย์เรื่องเล่าจากคนที่มีประสบการณ์ตรงก็น่าสนใจนะคะ อย่างเรื่องที่เอ่อมีข้าราชการบำนาญท่านหนึ่งไม่เคยรู้จักหลวงพ่อมาก่อนเลย แต่ฝันเห็นท่านบอกให้มากราบไหว้เพื่อแก้เคราะห์พอตื่นมาก็เลยตามหาจนมาเจอวัดดงตะขบ แล้วก็เดินทางมาจริง ๆ
ครับ เรื่องแบบนี้ก็มีเล่ากันอยู่เรื่อยๆ หรืออีกเรื่องที่น่าสนใจคือความเชื่อในหมู่ชาวบ้านเอง ว่ากันว่าไม่ควรมาขอพรเรื่องหวย หรือเอ่อขอให้ไม่ติดทหาร
อ้าวทำไมล่ะคะ
คือเขาเชื่อกันว่ามักจะได้ไม่ผลตามที่ขอนะครับ อาจจะสะท้อนว่าชาวบ้านมองว่าหลวงพ่อท่านเน้น คุ้มครองเรื่องความเป็นอยู่ ความปลอดภัยมากกว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภโดยตรง
อ๋อ เป็นการให้ความหมายในบทบาทความศักดิ์สิทธิ์ที่เฉพาะเจาะจงไปอีกแบบนะคะ
ประมาณนั้นครับ มันสะท้อนความผูกพัน ความศรัทธาที่ลึกซึ้งจริง
ซึ่งความศรัทธานี้ก็ไม่ได้อยู่แค่ในอดีต หรือเรื่องปาฏิหาริย์ส่วนบุคคล แต่ยังเป็นศูนย์กลางชุมชนในปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ อย่างกิจกรรมของวัดในปัจจุบัน เช่น การกวนกยาสาทัตอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่พระชาวบ้าน โรงเรียนมาร่วมมือกันตามหลักบวร คือบ้านวัดโรงเรียน เพื่อหารายได้เข้าวัด และก็สืบสานประเพณีไปด้วย ก็แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่า วัดและหลวงพ่อยังเป็นแกนหลักที่ยึดโยงชุมชนไว้ด้วยกัน
ฟังดูแล้วเรื่องราวทั้งหมดของหลวงพ่อน้ำเคืองวัดดงตะขบนี้ แสดงให้เห็นถึงพลังของศรัทธาที่มันยั่งยืนจริง ๆ นะคะ แม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างการถูกขโมยเศียรไป แต่ความเคารพศรัทธาก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย กลับเข้มข้นขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ชวนให้คิดต่อนะครับว่า วัตถุโบราณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสามารถกลายเป็นสัญลักษณ์ที่หล่อหลอมอัตลักษณ์ แล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนได้อย่างไร แล้วเรื่องราว ตำนาน ความเชื่อต่างๆ เนี่ยมันถูกส่งต่อ ตีความ หรืออาจจะปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยยังไงบ้าง
อืม ก็น่าจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ ถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างศรัทธา ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็การสร้างความเป็นตัวตนของชุมชนที่เราเห็นได้ชัดเจนจากเรื่องราวของหลวงพ่อน้ำเคืององค์นี้ค่ะ